เอาล่ะครับผมท่านผู้ชมครับมาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับมาอยู่บ้านสวนครับผม นอนเล่นชิวๆอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งยายนงเพิ่นเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งครับ โอ้ เฮ็ดหยังล่ะคุณแม่น่ะ คุณมันกำลัง
ซอยเนื้อเสือก้อยจ้า
อ๋อ สว่างสว่างอยู่ครับท่านผู้ชม มีน่าอยู่ในกินพืชผักกะหลายอันนี้ ใครเคยเห็นมันนี่ต้นนี่ ขมกะลังนี่ครับผมเอามาปลูกนี่ ขม ใส่ลาบใส่ก้อยใส่ อ่าอูใส่ออมเนี่ยสุดยอดเลยนี่ความแซ่บความนัวนี่ในห้อยก็มีอยู่ต้นหนึ่งนี่กำลังงามพอดีเลย สั่งทั้งเพจเพิ่นมา เพจต้นไม้เอา เอาละ ไปวนเขาเรื่องการอยู่การกินของเฮาดีกว่า อ่าคุณแม่เพิ่นเฮ็ดหยังกินบุนี่ อ้าโธ่เราได้เนื้อหยังมาน่ะ
<laughs> ไปแวะตลาดมาเมื่อหันได้เนื้อเสือมา
ได้เนื้อเสือ
จ้า
เทียดหยังกะวะ
เฮ้ยยายนุ่งสิก้อย
ก้อยเสือ
จ้า
เอาจัดไปคุณแม่จัดไป แซ่บๆได้มื้อนี้รสจัดๆเลยนะ
จ้า
กินกับ มะเขือเก็บสดๆจากสวน
เมื่อวานนี่แหละ
โอ้เนื้อเสือมันนี่เป็นแต่กินเลยนะ
<laughs> นี่แหละสุดยอด
หั่นบางๆเลยคุณแม่แล้วก้อยแซ่บๆอืม
จ้า อืม
เมื่อกี้ย่างไปเจอเมื่อกี้ท่านเก็บเมื่อกี้ท่านมาพอ
<laughs>
เมื่อกี้ท่าน
ไอ้ท่าน
เมื่อกี้ท่านอันเกิดเองธรรมชาติไหม
อืม เอาเป็นจะแซ่บแท้ เดี๋ยวเห็ดก้อยสักก่อนยายน้องจังสิกินทั้งอีท่านวันนี้แม่ อืม
เอารสจัดๆเลยคุณแม่ได้มื้อนี้ แซ่บมื้อนี้เก็บผักเก็บหญ้ามาเรียบร้อยแล้ว ใส่เลือดหน่อยๆแข็งๆมันสิละ
นี่ละเนื้อเสือ
อืม เนื้อเสือมันมันในตัวอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จะมากันน้ำปลาสักหน่อยก่อน <laughs> แม่ค่ะเพิ่น ห่อ ดีใส่ โอ้
อุปกรณ์มีครบหมด
<laughs> มันเห็ดแคนแคนแบบนี้มันต้อง คนเครื่องให้เข้ากันดีๆมันจึงไปเป็นกองมังหันกองมังนี่เบ้ย บอกแต่ว่าเสือนิ่มอย่างเดียวเลยมื้อนี้
เสือเสือกรอบเสือกรอบ
จ้ะ
เอาอยู่ที่ยังก็แม่
ได้ที่แล้วต้องซีมซะบ่
โห มันคือว่าเป็นแต่เพชรเหรอเอาเป็นเพชรได้ไหม อืม
ลูกโดดแหมเพื่อลูกโดด
บ่ ลูกโดดบ่นี่เนาะ
อืม
เอาขัวหัวหอมมันต้องได้ถึงเครื่องมัน อืม
ยอดสุดยอด บ่โอ้มัน
มันบ่
มันปานบักบก อืม
โอ้โห
นี่ละ
ไปจัดพระเขามาหิวเขาเลยปะเนี่ย
เฮ้อ
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บผมมาบ้านสวนละเด้คือเก่าละ
<laughs> เออมื้อนี้มาบ้านสวน
บรรยากาศเป็นใจ
บรรยากาศดีดีเนาะสีครึมๆเนาะพ่อเนาะ
มาถึง
เออมื้อสองมื้อนี่คือฝนสิตกนี่ล่ะ
นอนกันคอยเฮ็ดคลิป
<laughs> มื้อนี้
<laughs> มันเป็นความสุขของข่อย
มื้อนี้ได้ตื่นหนึ่งแล้วยังค่อยลุกขึ้นเฮ็ดกับข้าวกับปลาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง
เลิก เลิกเซเว่น
จ้า
มื้อนี้ก้อยเสือ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ก้อยเสือแซ่บๆอยู่บ้านสวนต้องเฮ็ดอย่างอื่น หลายอย่างเนาะมันเลือก
<laughs> มีหลายอย่างมันเลือกกินติ
อืม
นี่แหละก้อยเสือ อื้อหือ นี่ละ ลูกโดด <laughs> อืม หน่วยว่ามันหน่วยอ่อนมันดังหินมันพอดีแซ่บ เดี๋ยวน้องในบักเขือเหลือง อืม เป็นตานอนเล่นดีดี
เพราะว่าพริกบ้านสวนบ่เผ็ดดอก บ่บ่เผ็ดอีหลี
แม่นอยู่บ่
อืม หรือ จะกินน้ำหลายๆหรอจ๊ะ
<laughs> มา บ่เผ็ดก็ได้ อืม <laughs>
กินใบบักกูดกับก้อย
อืม
แซ่บๆเลย
มันหอมเลยพอ
อืม
อืม อืม หอม แต่ละมื้อหาแต่บรรยากาศ <laughs> มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง
อืม
อืม
ผักหนอกหน้า มาปลูกไว้ เริ่มขยายได้เลย ผมว่าได้กินอยู่ มาจากหนองคายเด้นี่
ขอบ ขอบบ่อนี่เนาะพ่อเนาะ
อืม บ่ฮีแม่นบ่ เขือ
อืม
อืม อืม
ว่าสิหนาวก็บ่แม่นเนาะ บรรยากาศดีดี
คึม
อืม มันคักมันแน่จ้ะ
เนื้อเสือเนาะ
พอเข้าปากแตกยาวเลยโอ้ ลายสะเลย
อากาศ แต่ยากก็แสนคักเนาะ อย่างพ่อเยี่ยมๆต้มหำ
อืม หอมดี โอ้ใบบุกกุดอ่อนนี่เขาทายเลย
เปลี่ยนหน่อย อืม
อืม
อืม อืม อืม
อืม โอ้
เสียงนกกำลังเข้ารังอ่ะ เสือนี่กันเฮากินบ่เบิดเฮาก็ไปปล่อยก็ได้ มันได้หลายแบบ ครับ แต่บ่กลัวบ่ดอกแม่ อ๋อ
จะไปก้อยจังไดอีกฉันไม่ก้อยแล้วเนี่ย
มันมันขัว ก้อย มันสิได้มันสิ ขัวพอไปแหลมๆ
อืม มันคัก <laughs> โอ้
โดนก็หาเวลากินดิบมั่ง ร่างกายจะแข็งแรง
<laughs> วันน่ะ
เจ้าบ่เฮ็ดสิงโต
โอ้ เขาซ้ำเลย มันจะเนื้อแซ่บๆใบมะกรูดก็หมดเป็นกำ <laughs> เดี๋ยวก่อย
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บจนแบบ
หาว่า
อืมเออ ตำบักหุ่งเคยกิน
คำนี้ ทั้งสมทั้งเสือกันนะ อืม
กินจากนี้ไปก็ค่ำมาก็หิวข้าวอยู่เลย เจ้าของเบียง เพราะฉะนั้นถึงสองทุ่มหิวข้าวแล้ว
ยามแลงเป็นเวลากินข้าวเฮา
ติดนิสัยมั้ง
<laughs>
ลงคลิปไปแล้วกินข้าวไปแล้วยังกินได้อีกอยู่ กินก็อยากกิน
อืม โอ้ เป็นไงแซ่บบ่ ของแซ่บ
มัน
มันดี
นี่ครับมากินเหล้าเลย
อืม
มันเป็กเหล้าไงให้เดี๋ยว เนื้อเนื้อเนื้อเผา
อืม
ไม่หนามนึงมันยั่ง แล้วขางัว
ค่ะเขาเจ้าจองก่อน
อืม เจ้าปาดกินข้าวโค้งเลย
อิ่มแล้วเขาก็ขัวไว้กินรอบดึก มา
ยังบ้า
อิ่มแล้วแหละ
อิ่ม
<laughs>
อิ่มกับพอ
นั่งเป็นหมู่เด้อ
อิ่มกับพอ มาเก็บเข้า หย่องเลย ทุกเรื่องโลกนี้ไม่ยังทำกิน
อยากก็กิน
อืม
อิ่มก็เซา
อืม
มีย่ำอยากก็กินต่ออีก
อยากจะได้เดี๋ยวเรื่องการอยู่กับกิน
ก็ฝากคือเก่าเราจะฝากนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาได้อจ้ะเด้อ
แมนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนงกับนายฮ้อยจ้า
อย่าลืมสองตายายนี่เด้อ
จ้าอย่าถิ่มอย่าปากกันได้อจ้าเด้
ครับผม
อฮักกันไว้จ้า
ครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญจ้าสวัสดีจ้า
ขออยู่ดีไม่แห้ง ครับ